แต่บุรีรัมย์ครับ
อันนี้หนุ่มบุรีรัมย์นะครับ
บุรีรัมย์เขมิ้นเขมิ้นขาว
มาแต่บุรีรัมย์เหรอ
ครับผม
ชื่อยังครับ
ธนพัฒน์
ธนพัฒน์หนุ่มบุรีรัมย์ เนี่ยครับ
อ่าอุดรครับผม
มาจากอุดร
ครับ
ชื่อยังครับ
วัดครับ
หนุ่มวัด
ครับ
ชื่อยังครับผมโอ้หน้าตารอแท้
ซื้อยามาจากขอนแก่นครับผม
ซื้อยังก็
ซื้อยา
โอ้ซื้อเดียวกันเลย
ครับผม
หน้าตารอคือกันเลย
มาจากขอนแก่นอะไร
หนุ่มขอนแก่นนะครับนี่ล่ะ
ครับผม
นัทธนพักครับ
มาจากไหนอ่ะ
มาจากกรุงเทพครับ
กรุงเทพ
ครับ
ป๊าดคนกรุงเทพคือบอกเรา
คนกรุงเทพเนาะ
คนกรุงเทพเนาะ
โอ้ยนี่แหละครับสีโอ้หนุ่มศรีสะเกษเนาะ
ครับ
อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
โคราชครับ
โอ้หนุ่มโคราชเนาะหนุ่มโคราชบ้านเอง
ครับ
ของเมืองทักษะ เบอร์สิบเก้าถอยแท่งใส่ แท่งเขาไม่สวยนะครับ
อย่าลืมนะตรงนั้นตัดออกนะ
ครับครับ
ไปตัดกูทั้งประเทศเลยมึง
แท่งเขาไม่สวยครับแท่งใส่ผ่าน ฝีมือครับผม อันนี้ถอยแท่งขวานะครับ มาเมืองนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สวยงามครับ ถอยแท่งขวานะครับ ใส่เกียร์เดียวหามโยก พอเขาดันเข่าเราเขาก็แต้งเอานะครับใส่ขวาใส่ขวา มาลุ่นท่าถอยตรงนะครับ ท่าถอยตรงนะที่ ผ่านบนสุคน
เดี๋ยวกูจะไม่กลับ กลับ เดี๋ยวกลับ
สวยงาม สวยงาม